ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งอยู่ที่ตลาดสะพานโค้งร้อยปีถนนคนเดินครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 ใครถูกหวยกันบ้างยกมือขึ้น ช่างหนึ่งไม่ได้เล่นครับวันนี้ครับเดินเที่ยวตลาดสะพานโค้งร้อยปีครับกับช่างหนึ่งครับกับช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าเตรียมของพร้อมแล้วครับมาได้เลยครับ ตอนนี้ประมาณ 17:39 นาทีครับช่างหนึ่งมานะช่างหนึ่งแวะมาธุระก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับนี่ครับเย็นๆแบบนี้แดดร่มลมตกเนาะก็คือแวะมาเดินสบายๆชิวๆกับตลาดวินเทจที่สวยงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียกอีกอย่างคือตลาดสะพานโค้งนั่นเองครับก็คือรู้จักตลาดสะพานโค้งก่อนอย่างที่เห็นนี่คือ สะพานโค้งจริงๆครับอันนี้เป็นตึกอนุรักษ์นะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวยงามมากๆครับมีของกินอร่อยๆนะครับไว้จำหน่ายเยอะแยะเลยนะครับมาเลือกกันเลยครับพกตังมาอย่างเดียวนะครับใครถูกหวยมาเลี้ยงหนมหน่อยที่เห็นอยู่นี้ก็คือร้านค้าวินเทจนะจะเป็นของโบราณของเก่าของแก่ของสะสมมีเยอะแยะให้เลือกมากมายครับเข้ามาคุยทักทายมาเดินชมกันก่อนได้นะครับสอบถามรายละเอียดกันได้เนาะตอนนี้พ่อค้าแม่ขายพร้อมนะครับแวะมาเที่ยวมา เดินกันได้นะครับถนนคนเดินวันนี้ครับตอนนี้วันนี้มีตรงที่นู่นด้วยอะไรนะ สะพานนฤทธิ์อ่ะถนนคนเดินด้วยครับผมเดี๋ยวช่างหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะวันนี้นะ พามาดูบรรยากาศตลาดสะพานโค้งร้อยปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวยงามมากๆครับ นี่สะพานโค้งจริงๆครับสุราษฎร์ธานีสวยงามครับนี่คือเอกลักษณ์ ที่สวยงามที่สุดครับมาที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับภาษาใต้ก็เรียกว่ามาชักภาพตรงนี้นะงั้นมาไม่ถึง สุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย